ที่หนูต้องไปมีปัญหาเนี่ยก็มันเกี่ยวข้องกับหนูก็ไม่น่าจะเป็นศีลข้อสองเป็นหลัก แต่ใจหนูว่าที่มีปัญหากับเรื่อง นี้เนี่ยไม่ได้มีความอยาก ที่จะได้รถที่มีปัญหาครับอาจารย์ ไม่ได้อยากได้รถแต่ใจอยากช่วยเพื่อน แต่ช่วยผิดคน ผิดที่ผิดเวลา ด้วยความที่เราไม่รู้ด้วยความที่เราโง่ เราก็เลยเสียค่าโง่ แพงค่ะ
ไม่แพงหรอก ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านงี้ไม่แพงเลย
เกิดมาไม่ได้มีอะไรมา
อ่า ไม่มีอะไรหรอกเราไปยึดว่าเป็น ของเราตั้งมาก ไปยึดว่าของเราตั้งมากมันเลยรู้มันแพง เมื่อกี้เนี่ยอาตมาก็พูดกับท่านดินไทย ก็ขับเข้าเข้าใจให้ได้สิว่าเราให้เขานี่ยังให้ได้ ก็เขามาทำชั่วกับเรานี่ก็น่าสงสารก็น่าเวทนาแต่โอ้มาทำชั่วทำไมก็ให้ยังให้ได้ได้มาทำชั่วทำไมเราจะไปถือเขาอีกทำไม ก็เหมือนเด็กอะ ก็เด็กมันเป็นอย่างงี้มันก็ทำได้อย่างเงี้ยที่ถ้ามันไม่ทำอย่างงี้เราก็ต้องชัดเจนอ๋อก็มันยังเด็กมันยังไม่รู้ เลยไม่สงสารเขาได้ไงก็เหมือนเด็กมันทำ ประสบการณ์มันจะบอกเรา แล้วเราก็จะแต่อ๋อ ประสบการณ์ที่แต่ละทีแต่ละทีได้ยิ่งประสบการณ์ที่เจ็บเจ็บปวดปวดนี่นะ มันให้ค่าสูงลงไป